ตั้งใจฟังนะ用心听，一二三。眼睛什么意思呢？眼睛 อ๋อตาเก่งมาก มาไปหาคุณน้ำฝนเลยเก่งมากเห็นไหมถ้าตั้งใจเรียนก็ตอบได้
ค่ะ
เจียว什么意思呢？เจียว ใครตอบได้สองคนเลยใช่ไหม น้ำหวานมา เวนิกาตอบได้ไหมเมื่อกี้ น้ำหวานก่อนเนาะตอบใครตอบก่อนเลยนะ一二三ตั้งใจนะคะเจียนปัง什么意思呢？เจียนปัง
ไหล
ไล่พี่ใบบัวไปเลยพี่ใบบัว พี่ใบบัว เก่งมาก พี่การพี่ออนิวช่วยกัน
เหมือนกันเลย
ปีจือปีจือ什么意思呢？
นาย
จมูกไปเลยมาเวนิกา
นาฬิกาได้แล้วพอแล้ว
งั้นเอาคะแนนไปนะคะเวนิกาได้25คะแนนแล้ว แล้วก็ ตัว什么意思呢？耳朵หู嘴巴肩膀肩膀什么意思呢？肩膀คืออะไรคะ ไหล่เจนป้าโส มือโสปี แขน ถุย ขา เจียว เท้าเจียวจือ เจียวจือ นิ้วเท้า一二三坐下吧真棒เก่งมากนะคะ一二三ก็คือเป็นการให้เตรียมตัว1 2 3นะคะเก่งมากเดี๋ยวเราจะเต้นอีกรอบก่อนที่จะดูโดเรมอน จันชีไล โอ้เก่งนะเห็นไหมพี่น้ำหวานฟังรู้เรื่องพี่น้ำหวานเอาไปอีก5คะแนน คนเก่งฟังรู้เรื่องจันชีไลคืออะไรคะยืนขึ้นใช่ไหม